เกิดอะไรขึ้น วิว-เจษโดนจับตามองความสัมพันธ์ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้วสำหรับคู่ของวิววรรณรสและนักแสดงหนุ่มหล่อเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ซึ่งถ้าใครได้ติดตามจะเห็นว่าทั้งคู่มักจะออกมาอวดโมเมนต์หวานๆให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำแต่พักหลังมานี้ไม่ค่อยมีมุมสวีทหวานออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่ทำเอาหลายๆคนจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าและเมื่อเข้าไปส่องในไอจีของสาววิวก็พบว่าเจ้าตัวเพิ่งอัพรูปเมื่อ2วันที่แล้ว ขณะนั่งชิลๆอยู่ท่ามกลางทุ่งนาโดยมีธรรมชาติโอบกอดด้วยอากาศที่บริสุทธิ์แต่ก็ทำเอาหลายๆคนแอบสะดุดที่แคปชั่นที่เขียนเอาไว้ว่า Life is too short to waste my time. Let's fly #shooting new TV drama #actress life ชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปบินกันเถอะทางด้านของแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์กันยกใหญ่ว่า เรามองออกนะว่าเธอเศร้าแต่เรามองฝั่งนั้นออกถอยออกมาขนาดนี้แล้วเขายังเฉยช่างเขาเถอะขอให้ความรักโอบกอดน้องวิวนะคะหันมาเมื่อไรก็เจอแฟนๆที่พร้อมมอบความรักให้น้องวิวเสมอรักนะแคปชั่นพาให้คิดว่าเลิกกับเจดไม่ใช่ใช่ไหมครับเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็คงต้องขอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงอีกทีค่ะ